สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือการลดหน้าท้องตอนที่สอง นะครับ ตอนที่แล้วเราพูดถึงสมุนไพรช่วยลด น้ำหนัก ต่อไปเราจะพูดเรื่องผักพื้นบ้านอะไรบ้างที่ช่วย ลดน้ำหนักได้ด้วย นะครับ ลดไขมันหน้าท้องไขมันในเลือดได้ด้วยเช่นมะขามป้อมกระเทียมดอกคำฝอย เม็ดแมงลับอะไรเม็ดแมงลัก ข่าขิงพริกชี้ฟ้า กระเจี๊ยบแดงมะเขือเทศ ผักบุ้งตะไคร้อะไรพวกนี้ รวมถึงมะนาว อะไรอย่างมะนาวนี่สำคัญ นะครับ <coughs> ถ้าเป็นกระเจี๊ยบแดง เรามีการทำน้ำกระเจี๊ยบแดงมารับประทานหรือว่ากินเป็นชาก็ได้กระเจี๊ยบแดงช่วย เป็นยาระบายได้เช่นกัน นะครับช่วยลดน้ำหนักได้ นะครับ อีกอันคือชาดอกคำฝอยอะไรพวกนี้ <coughs> ปัจจุบันทำเป็นแคปซูลเป็นยาแล้ว นะครับ ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยลดไขมันได้ แต่ก่อนรับประทานก็จะปรึกษาแพทย์แผนไทย นะครับอย่ากินพร้อมกันหลายๆตัวให้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอย่ารับประทานพร้อมกันหลายๆตัว นะครับ ทีนี้พูด เรื่องมะนาว นะครับ มะนาวมันช่วยย่อยช่วยลดไขมันส่วนเกินช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดในเลือดได้ นะครับ ทีนี้มะนาวเรามาทำกันยังไงล่ะ <coughs> ปกติมะนาวเราใช้น้ำอุ่น สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบซีซี หนึ่งแก้ว แล้วก็บีบมะนาวผสมลงไปเลยหนึ่งผล นะครับ ถ้า มะนาวมันช่วยเผาผลาญไขมันในลำไส้ช่วยระบายช่วยขับสารพิษได้ ช่วยระบบน้ำดีช่วยการเคลื่อนไหวของลำไส้ เอาสารพิษออกจากลำไส้ แต่อย่ากินต่อเนื่องนานๆให้กินสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอละ และให้กินตอนเช้าแล้วก็ต้องกินก่อนอาหารเช้าด้วยจะดีเพราะช่วยขับสารพิษช่วยระบายช่วยย่อยด้วยช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ด้วย นะครับให้รับประทานแค่ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอนะห้ามรับประทานมากกว่านี้ นะครับเพราะมันทำให้ ซีดได้เลือดจางได้ นั้นต้องระวัง นะครับ แต่ถ้ามะนาวอย่างที่ว่าน้ำอุ่นผสมมะนาวแล้วผสมน้ำผึ้งด้วยยิ่งดีใหญ่ น้ำผึ้งสักหนึ่งช้อนชามันช่วยเป็นยาอายุพัฒนะปรับดุลลำไส้ได้ทำให้อายุยืนขึ้นแต่คนที่เป็นเบาหวานหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังหน่อย นะครับ แต่และยังมะนาวมีประโยชน์มาก นะครับ หันมารับประทานซะ ยังมีการใช้กาแฟดำ ผสมมะนาวด้วย ใช้กาแฟดำผสมมะนาวครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกอะไรพวกนี้ นะครับ ให้รับประทานสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วันก็พอละ ช่วยเผาผลาญไขมัน นะครับ เช่นกัน สำหรับพวกคอกาแฟทั้งหลาย กาแฟมะนาว ช่วยดีท็อกซ์และลดน้ำหนักได้เช่นกัน นะครับ น้ำอุ่นที่ผสมมะนาว มะนาวไม่ได้ช่วยไม่ทำให้กัดกระเพาะนะครับ ไม่ต้องต้องระวังหน่อย แต่ว่าแต่ระวังหน่อยเลือดจางอย่ากินมากเกินไป นะครับ ถ้าเสียวฟันก็ใช้หลอดดูดก็ได้ ถ้ารับประทานมะนาวแล้วเสียวฟันนะครับ อีกตัวนึงก็คือเม็ดแมงลักอะไรพวกนี้มันช่วยระบาย นะครับทำให้เบื่ออาหารแล้วก็อิ่มเร็วได้นะครับ นี่เป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่ง อีกอีกวิธีก็คือการเผาหน้าท้อง เป็นเป็นของหมอพื้นบ้านที่เคยมีข่าวมาแล้ว เป็นของหมอพื้นบ้านล้านนา ไม่ใช่แพทย์แผนไทยประยุกต์ วิธีการที่ทำมันไม่ถูกจึงทำให้มีปัญหา ปกติเราใช้รักษาเรื่องท้องผูกเรื้อรัง ช่วยกระใส เส้นแข็งอะไรพวกนี้ ปวดเรื้อรังอะไรพวกนี้ ของหมอพื้นบ้านล้านนา ต้องฝึกฝนจนชำนาญไม่ใช่มาทำ เล่นๆได้นะครับ ต้องระวังมันอันตรายมาก นะครับ มีการจุดไฟใช้สมุนไพร อะไรพวกนี้ ทำให้ไฟไหม้ได้ ต้องทำให้ถูกวิธี นะครับ สรุปก็คือกลไกการลดไขมันหน้าท้อง นะครับ ลด สามารถลดหน้าท้องได้ นะครับ มีงานวิจัยรองรับ นะครับ พวกที่มีเมตาบอลิซึมสูง เมตาบอลิซึมเมตาบอลิซึมต่ำไม่ค่อยดีรับอย่ารับประทานมากเกินไป ไม่ให้เกิน สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน นะครับ แล้วต้องมีการเคลื่อนไหวด้วย นะครับ เคลื่อนไหวต้องมีกิจกรรมประจำวันต้องมีออกกำลังกาย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์อะไรพวกนี้ สามสิบ นาทีขึ้นไป ไม่ว่าทำงานซักผ้า นะครับครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง หรือว่าเดินช้อปปิ้ง ถ้าเดินช้อปปิ้งชั่วโมงนึงก็เผาผลาญได้ สองร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ นะครับ แต่ถ้าวิ่ง ก็ เผาผลาญได้ประมาณ หกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อชั่วโมง นะครับ อัตราการเผาผลาญในผู้ชายและผู้หญิงไม่เท่ากันนะครับ ถ้าผู้ชายเผาผลาญแคลอรี่ ได้ดีกว่าผู้หญิง เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องเคลื่อนไหวให้มากกว่าผู้ชาย ออกกำลังกายให้มากขึ้น ถึงจะลดน้ำหนักได้ดี นะครับ เพราะฉะนั้นมีมาตรการเยอะตั้งแต่สมุนไพรการออกกำลังกาย แล้วก็คุมอาหารอะไรพวกนี้ด้วย คุมแคลอรี่ด้วย แล้วก็ใช้สมุนไพรช่วยด้วย ก็เป็นมาตรการที่ดีช่วยลดน้ำหนักได้นะครับ ทดลองดูกันแล้วกันนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ